สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เรามาเดินตลาดบ้านกุดว่า ตลาดประชารัฐบ้านกุดว่านะครับ ตลาดประชารัฐพี่น้อง หมูก็มีนะครับ อันนี้อะไร อย่างนี้
มะตูม
มะตูมบ่
อืม
มะตูมอันนี้โอ้เขียดอีหยังน่ะ
20 บาท อึ่งอึ่งน้อยนี่
โอ้อึ่งน้อย โอ้อึ่งน้อยพี่น้องเบิ่ง
อ้อมได้การเลยนี่
โอ้เนาะ
อันนี้ก็ตันนี่
โอ้ อึ่งพี่น้องอึ่งน้อยนะครับ
อึ่งน้อยอ้อมคักคัก
อึ่งตัวน้อยๆนะครับนี่อึ่งตัวน้อยๆ
อ้อมคักเท่าไรนี่
พี่น้องอึ้งน้อย
อึ่ง
เออเอาอ้อมมันเป็นแล้วอ้อมที่ขาค่ำ
ตัวน้อยๆเนาะ
อึ้งผู้ไทยบ่ตา
เอออยู่ห้วยแดงนี่
ห้วยแดงเนาะ
ห้วยแดง
เออเขาอยู่ห้วยแดง ตัวละ50
ขายค่ะขาย
โอ้กบก็มีเนี่ยนะ
100ค่ะกบนา
โอ้กบก็มีเหรอ
เฮ้ย
100ได้จักโต
อ่านปูนปูครับย่องเบิ่งเรียบร้อยนี่ใหญ่ดูยายเก่าไม่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
มันหวานแต่ว่ายัง
ห้าตัว กบนาพี่น้อง
เฮ้ยโคอัน
กบนา
กบนา
เฮ้ยโคชง
ตัวพอกินตัวพอกิน
นาดื้อจังเลย
อันนี้เนื้อควายเนื้อวัว
ไปตั้งแต่ไหนเนี่ย
<laughs> กบไฟแดงโอ้นี่เห็ดอีกอย่างน้อยเนี่ยเห็ด ไก่ก็มีพี่น้อง
รถตัวละ10มาเลย
โอ้โรตัวละ10โอ้โดดเลยได้พี่น้องบ่ได้ไปย่างตลาดกุดว่า
เห็นแต่แล้วก็รถตัวละ10ไปเลย
นานมากนานมากแล้วนะครับ
มึงซื้อไปใส่อะไรนะออร์แกน
โอ้อึ่งพี่น้อง
อันนี้ไข่อึ่ง
อึ่ง
อึ่งเท่า
อึ่งข้าวโอ้เห็ดไข่
ใช่จ้าล้างเรียบร้อยแล้วค่ะกล่องละ100ค่ะ
เอ้ยเห็ดไข่นะ
ไข่ค่ะ
เห็ดไข่ไม่รู้ มาวางอยู่ตรงนั้นเห็ดไข่ไม่รู้นั่นน่ะ
อันนี้เห็ดผู้ใด
ไม่รู้
เห็ดเจ้า
<laughs> เห็ดไข่น่ะ
เอา นางอันนี้
ไม่ได้ โอ้
ลืมมาไข่ เห็ดเจ้าเจ้าซื้อกับเห็ดเจ้า
แมนอยู่แล้ว ตลาดกุดว่าพี่น้องเอ้ย ตลาดกุดว่านะฮะ อีหลอกโอ้หน่อยอีหลอกพี่น้องเอ้ย หน่อยอีหลอกโอ้ทำไมไหม
ต้มหน่อไม้ใหม่ๆ
โอ้ต้มหน่อไม้ พี่น้องเบิ่ง
แกจะมุ่งเหรอ
เห็ดไข่ อันนี้ยังนะ
เห็ดขมจ้า
ที่ไหนพี่น้องที่ไหนอันนี้ ที่ไหนนะครับนี่
ที่ไหนก็มีแล้วเนาะ
ที่ไหนที่ไหน
ของปักของอาหารเขาเรียกอาหารป่าเลย
อาหารปลา
ที่ในอันละเท่าไหร่
ที่ไหนพี่น้องอันละ100 บาท
โอ้ของ มันเป็นที่อากาศใช่ไหม
แล้วหาไปโลดเดี๋ยวมันก็แจ้งเอง หาไปปรับ เนี่ยต้องหาจากทางนั้นมา ปิดแฟลชได้ไหมเปิดแฟลช
เทียบเป็น
ปิดแล้วเด้นะ ปิดแล้ว ปิดแล้ว โอ้นี่เห็ดอย่างคืองามให้นะ โอ้น้องงอขาวพี่น้องงามงามผลสี ต้องดีจังเลย เห็ดน้องงอขาว โอ้โห
อันยังของเห็ด
โอ้ เห็ดปวกว่าย้ายเนี่ย
เห็ดปวกจ้า
เห็ดปวกที่ว่าบ้านข่อยเอิ้นเห็ดโคน
เห็ดโคนคนไทยเขาเรียกเห็ดโคน
เห็ดโคนบ้านข่อย
บ้านเราก็เรียกเห็ดปวก
เห็ดโคนนะครับอันนี้เห็ดโคน เห็ดโคลนนะครับนี่เห็ดโคน เห็ดโคน อึ่งก็มีพี่น้อง อึ่งก็มี เห็ดโคน เห็ดโคลน
เห็ดโคนโรนกองละเท่าไหร่ล่ะ
กองละ100เห็ดโคนกองละ100โอ้ยายนี่เห็ดยังยายเนี่ย
เห็ดตีนแห่
ฮะ
ตีนแห่
ผมเคยเห็นแค่เห็ดตีนเห็ดพี่น้องเนี่ย ว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งหู้จากว่าเห็ดตีนเห็ด เห็ดตีนเห็ดสั่นว่า
ตีนใหญ่ของมัน
เห็ดตีนเห็ดพี่น้องเคยกินบ่เห็ดตีนเห็ด ดอกง่ายพุ่นน่ะ ที่เป็นกรอบๆเลยเนาะ เห็ดตีนเห็ด เห็ดตีนเห็ดนะฮะ เอ้ย เห็ดตีนเห็ดท่านว่า <laughs> ข้างล่างที่มีโซนปลาพี่น้อง ปลาดุก โอ้ตัวเบิ่มเลยปลาดุกนา ปลาดุกนา ปลาดุกนา โอ้หนังควายก็มีพี่น้อง ตลาดประชารัฐกุดว่า โอ้หน่อไม้ไม่งามวะ
ไม้บงหวานจ้า
โอ้หน่อไม้บงหวานฉันว่า
ไม้บงหวานจ้าปลูกเอง
ปลูกเองนะครับหน่อไม้บงหวาน
เองทำเอง
เจ้าโอ้เจ้าได้อย่างมาขายนะหมูติ
ปลาครับ
ฮะ
หมูปลาหมูปลา
โอ้หมูป่าบ่หนังจังซี่หรอก
ใช่
บ่แม่นดอกเจ้าจะมาตัวข่อย
ไม้
หมูป่า
ปลา
หมูป่าบ้านข่อยมัน ได้กินอยู่เลยอยู่เด้
แบบนี้เลย
หมูป่ามันก็ต้องหนังสีดำๆตัว อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้กระต่ายจ้ากระต่ายป้า
ฮะ โอ้กระต่ายไม่เคยกินเลยนี่ผม กระต่ายมันยิ่งไม่เคยกินเลยครับ กระต่ายนึกว่าเป็นอีเห็นเป็นอีนั่นกินอยู่แต่ว่ากระต่ายนี่บ่เคยกินเลย กระต่ายบ่เคยกินเลย อันนี้เป็น เห็ด ฟางเห็ดเกลือ โอ้ตลาดของหลายอยู่พี่น้องที่นี่ ของเยอะอยู่นะครับ โอ้หมักเงียวนี่ หมักเงียว10 บาท หมักเงียวพี่น้อง10 บาท ตลาดประชารัฐบ้านกุดว่าโอ้ไกลไหม อันนี้ปลาอะไร
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนนา โอ้ปลาช่อนนา
ปลาหน้าจ้า
ปลานา อันนี้ไก่พี่น้องเอ้ย อันนี้เนี่ยอย่างไรยายฮะ ฮะ โอ้
โอ้จำจุ
โอ้จิ้มจุจุ
บอว่าเป็นอัน
ถุงละเท่าไหร่ครับ
ว่าเป็นหมูป่า
อันนี้ถุงละ50 บาทว้าวที่มาถูกเลย50 บาทได้หลายอยู่ด้วยเนาะถือว่าได้หลายอยู่50 บาท
จำจุ อันนี้ก็ต้มเปื่อย
จ้ำจุ คนไทย
มะเขือถุงเท่าไหร่
10 บาทมะเขือ10 บาท
มะเขือ10 บาท
โอ้หมากกันนี่โบราณยาย
10 บาทจ้ะ
โอ้จานละ10 บาทเนาะโอ้แซ่บด้วยเนี่ยลวกกิน เอาอยู่เอาจานนี้ เอาจานนี้เลย เดี๋ยวคิดไปเอ้ยตังมาจ่ายแล้วเอ้ย เอ้ยตังมาจ่ายจาก10 บาทเลย เคยเห็นแล้วของมากเลย10 บาท เดี๋ยวยายเดี๋ยวรอแป๊บ ซื้อนะครับ10 บาท ซื้อมะเขือก่อน
ถุงละ10 บาทนี่นะ เอาละบอก
เอิ้นเด้ถุงนึงสิเออ10
เอานี่สิ
บาท20 บาท
ของไอ้10
โอ้
บาทบ่
เออ
อันนี้ซาว
อันนั้น10 บาทโอ้บักนาวเรางามแท้วะ สีเออสีอองตองนี่จังเนาะมะนาวเนาะ
มะนาว10 บาท หนอนี่มันเดี๋ยวนี้มันบ่อึด
เออ มันดู
แล้วนี่มันบ่อึดคือว่าล่ะเนาะ
10 บาท ซื้อช่วยยาย10 บาท โอ้บักนาวไหม แต่สะออนมะนาวเนาะ เออ10 บาทได้ตั้งหลายพี่น้องเลย10 บาท10 บาท ปลายังน่ะ ปลาคอ
เอาปลาข้อไปต้มชมบ่
โอ้ยเอาได้คือไม่หามเฮียเลย เนี่ยตัวเนี้มันเป็นตะแซ่บมันดำดีหุ่น
นี่บ่
แล้วตัวนั้นดอนๆตัวนี้เหรอ
เอาถุงนี้ล่ะ
ตัวนั้นมันเป็นดอนๆมันบ่แซ่บ สุปลาคอนะถุงเท่าใดล่ะนี่
ร่อนให้แน่
ถุงเท่าใดนี่
รถวิไดจ้ะ
เพิ่นฝากขาย
ก็ประมาณนี้แหละปลาคอนี่
แต่ว่าเป็นตะไคร้อยู่เนาะ ต้มส้มใส่
ต้มส้ม
ต้มส้มใส่หม้อ
ใส่หม้อใส่กระทะก็ได้
ค่ะหัวขวดเลย ปลาคอใหญ่
ซื้อปลาคอไม่ค่าพี่น้อง ตัวอ้วนๆ
น้าของแท้บ่ล่ะ
จ้า ขอค่ะ
ไปล็อก เดี๋ยวไปล็อกนั้นอ้อมไปพุ่นเอา อันนี้ของหวานพี่น้อง อันนี้เบาหวานเบาหวาน ล็อกนี้เป็นล็อกเบาหวานนะครับ ตลาดภูไทยด้วยพี่น้อง
ถุงละ1 กิโล300 บาทค่ะ
โอ้เห็ดโคนพี่น้องเห็ดปวก
300ก็พอกิน
จ้าล่างแล้วเรียบร้อยเด้บ่มีกินเด้
เบิ่งแน่เออแมนอยู่เขาเจ้าขาย เขาเจ้าเอาไปลงไปขายกรุงเทพ600
จ้า
สองหม้อหุ่นต้นนะแกง
50 บาทนี่ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้กินตอนที่มันไม่มี
ต้มแล้วมันบ่
ต้มแล้วค่ะ
โอ้ต้มแล้ว
ไปยัดใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ
อันนั้นถุงละ100
ถุงละ100ค่ะ
จะหายาก
นี่มะเขือน่ะแซ่บอ่ะอ้อย นี่มะเขือน่ะแซ่บอ่ะ ไปซื้อมะเขือแบบ สั้นๆมันแข็งกระด้าง เบิ่งหน่วยมันก็รู้แล้วมันแข็งกระด้างกรอบ ไข่ก็มี
ป้า
ตลาดกุดว่าพี่น้องเอ้ย ตลาดประชารัฐกุดว่าโอ้ อันนั้นข่าใช่ไหม <laughs>
เขามีกางเกงในผู้เฒ่าขาย
มีค่ะ มีทุกรุ่น
ซื้อส่งกับเสื้อให้แม่เสื้อแล้ว
ตัวดีแล้วเอาเสี่ยงไว้เบิดเนาะ เสี่ยงไว้หาบ่เจอบ่ใส่ โอ๊บ
หน้าแท้บ่
ดูสา
ปลาดุกสาจังซี่นี่เอออันนี้นกอีหยังน่ะ
ผมจักซื้อ
<laughs>
จักบาทแล้วนี่
100
ปลาดุกสา ปลาดุกสาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเดี๋ยวย่างตลาดก่อน สวัสดีครับ